สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุปิตา ปุญญอุปพัฒน์นะคะจะมา นำเสนอเรื่องของการไปทำ proceeding ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะในช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ตอนที่ conference นั้นเรายังใช้คอมพิวเตอร์อัดคลิปไม่ได้นะคะเพราะยังทำไม่เป็น แล้วก็ตื่นเต้นด้วยคราวนี้ก็เลยเอามาพูด หลังจากพูดเสร็จแล้วนะคะนั้นพูดประมาณช่วงเดือนมกราคมนะคะเป็นออนไลน์เหมือนกัน วันนี้เราจะไปดูกันเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าหรอ มันแล้วมัน เย้ จับที่หลัง หัวคนใจก้มเลือดว่า หัวเป็นมาเลยส่ง
งานวิจัยที่ไปพูดนะคะพูดในเรื่องของ การศึกษาคุณสมบัติโปรไบโอติกของแบคทีเรียแลคติกนะคะที่แยกได้จากกุ้งจ่อมเพื่อประยุกต์ใช้เป็นกล้าเชื้อในการผลิตอาหารสุขภาพ ซึ่งมีผู้ร่วมวิจัยคือดิฉัน สุปิตาปุญญอุปพัฒน์นะคะจินตนาพงษ์ไทยสงฆ์พงษ์พัฒน์เกียรติประเสริฐและผสมสมปุญญอุปพัฒน์นะคะ กุ้งจ่อมเนี่ยเราก็พบมากมายหลายที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสานตอนล่างนะคะก็คืออำเภอที่พบมากที่สุดก็คืออำเภอประโคนชัยนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งการผลิตเนี่ยก็เริ่มจากนำกุ้งมาล้างให้สะอาดนะคะหลังจากนั้นก็ เอามาใส่เกลือ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะแล้วก็จะเป็นกุ้งจ่อมแต่ทีนี้วิธีการผลิตกุ้งจ่อมโดยวิธีการปัจจุบันเนี่ยนะคะบางครั้งก็เป็นบางครั้งก็ไม่เป็น เราก็เลยพยายามคิดว่า เราควรที่จะ หาเชื้อ lactic acid ที่น่าจะมีอยู่ในกุ้งจ่อมนั้นนะคะมาแล้วก็เอาไปหมักตั้งแต่กระบวนการแรกเลยนะคะเพื่อให้ได้กุ้งจ่อมที่มีเชื้อ lactic acid bacteria อยู่ตั้งแต่ต้นกระบวนการเลยนะคะงานวิจัยนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะคะ กุ้งจ่อมเนี่ยเป็นอาหารหมักพื้นบ้านนะคะในภาคอีสานแล้วก็มีในจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะโดยมีทั้งแบคทีเรียแลคติกมีแหล่งคาร์บอนมีกุ้งฝอยแล้วก็มีเกลือนะคะ การที่จะประกอบอาหารด้วยน้ำพริกกุ้งจ่อมเนี่ยมันก็มีด้วยหลายวิธีไม่ว่าจะเป็น ทำน้ำพริกกุ้งจ่อมยำกุ้งจ่อมนะคะไข่เจียวกุ้งจ่อมหรือว่ากุ้งจ่อมทรงเครื่องนะคะถ้ายิ่งพูดตอนกลางวันเนี่ยก็จะยิ่ง หิวแล้วก็อยากกินมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าหลนกุ้งจ่อมนะคะ นี่เป็นภาพอาหารที่ทำจากกุ้งจ่อมซ้ายมือสุดก็เป็นน้ำพริกกุ้งจ่อมนะคะแล้วตรงกลางเนี่ยเป็นยำกุ้งจ่อมที่ทำกินเองในบ้านนะคะแล้วก็ขวามือเป็นกุ้งจ่อมทรงเครื่องนะคะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนี้เพื่ออะไรนะคะเพื่อคัดแยกแลคติก จากกุ้งจ่อมในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์นะคะ และเพื่อศึกษาคุณสมบัตินะคะเพื่อศึกษาคุณสมบัติ โปรไบโอติกของแบคทีเรียแลคติกนะคะที่แยกจากกุ้งจ่อมซึ่งเป็นอาหารหมักของภาคอีสานนะคะ วิธีดำเนินการวิจัยมี ขั้นตอนก็คือ เก็บตัวอย่างนะคะแล้วก็วิเคราะห์ทางเคมีตรวจนับคัดแยกแล้วก็ตรวจสอบการหมักนะคะ แล้วก็ศึกษาความเป็นโปรไบโอติกจำแนกสายพันธุ์แบคทีเรียแล้วใช้เป็นหัวเชื้อเพื่อไปหมักต่อไปนะคะอันนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อการประยุกต์ใช้นะคะ การเก็บตัวอย่างเนี่ยเราก็เก็บตัวอย่างจากร้านกุ้งจ่อม ในทั้งจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์นะคะโดยการมาตรวจนับคัดแยกนะคะตรวจสอบการหมักนะคะ กุ้งจ่อมเนี่ยเราจะมี มา5ตัวอย่างนะคะแล้วเราก็มาทำ วัด pH นะคะ วัด lactic acid นะคะแล้วก็ดูเรื่องของ ค่า CFU per กรัมว่ามีเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็มาคัดแยกเชื้อบริสุทธิ์ แล้วก็ดู non-spore forming catalase นะคะแล้วก็ดูของเรื่องของ gram rod กับ cocci นะคะ การทดสอบการหมักเบื้องต้นเนี่ยพบว่านะคะมีเพียง9 isolate ได้แก่นะคะ KS 1-18 KS 2-7 KS 5-4 KS 5-11 KS 5-21 KS 5-28 KS 5-34 KS 5-37 และ KS 5-38 ที่สามารถสร้างแก๊สได้นะคะโดยเฉพาะ KS 5-4 และ KS 5-37 ซึ่ง เราจะนำมาใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ การศึกษาคุณสมบัติความเป็นโปรไบโอติกของแบคทีเรียแลคติกนะคะ มีการทดสอบคุณสมบัติในการยับยั้งเชื้อก่อโรคการทดสอบความสามารถในการทนต่อสภาวะที่มีกรดเกลือน้ำดีและเกลือโซเดียมคลอไรด์และการทดสอบความไวต่อยาปฏิชีวนะนะคะ สำหรับผลการทดสอบเนี่ยผลการทดลองเราพบว่าการยับยั้งเชื้อก่อโรคเนี่ย ไม่สามารถยับยั้งเชื้อแกรมบวกได้นะคะแต่สามารถ9 isolate เนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อแกรมลบนะคะแล้วความสามารถในการทนกรดทนเกลือล่ะเกลือน้ำดีเนี่ย isolate ที่ทนกรดทนเกลือน้ำดีได้ก็คือ KS 5-11 และ KS 5-4 นะคะทุก isolate ทนกรดทนเกลือได้ความไวและทนต่อยาปฏิชีวนะที่แตกต่างกันออกไปก็คือทุก isolate เนี่ย ไวต่อคลอแรมฟีนิคอลนะคะแอมพิซิลินและเพนิซิลิน G นะคะ เราดูเรื่องแรกนะคะคือการทนการยับยั้งเชื้อก่อโรคคือไม่ยับยั้งแกรมบวกเลยแต่ว่า9 isolate เนี่ยยับยั้งเชื้อแกรมลบนะคะลักษณะก็คือจะมีโคโลนีใสลักษณะที่เกิดขึ้นก็คือสามารถยับยั้งก็คือเกิด clear zone นะคะKS 5-7 เนี่ยให้ผลในการยับยั้งนะคะ E. coli แล้วก็ Enterobacter aerogenes สูงสุดก็คือ 10.5 มิลลิเมตรเลยนะคะ ส่วนการทนเกลือ ทนกรดแล้วก็เกลือน้ำดีนะคะ2 isolate เนี่ยทนเกลือน้ำดีได้คือ S5 KS 5-4 และ KS 5-11 นะคะทุก isolate เนี่ยทนกรดทนเกลือได้นะคะโดยเฉพาะ pH เนี่ย pH 2 ทนได้ pH 2 ถึง 3 KS 5-4 KS 5-11 เนี่ยอยู่รอดนะคะในสภาวะที่มีเกลือน้ำดีความเข้มข้น 0.5 ถึง 1.5% weight by volume นะคะ นี่คือลักษณะโคโลนีของแบคทีเรียกรดแลคติกที่รอดชีวิตนะคะและเจริญบนอาหารแข็งหลังจากทดสอบในสภาวะต่างๆนะคะ ส่วนอันที่3เนี่ยความเป็นโปรไบโอติกนะคะการไวและทนต่อยาปฏิชีวนะที่แตกต่างกันออกไปนะคะลักษณะการดื้อยาปฏิชีวนะและก็การไวต่อยาปฏิชีวนะของแบคทีเรียกรดแลคติกเนี่ย KS 5-37 เนี่ยทนต่อยาปฏิชีวนะทั้ง3ชนิดนะคะก็คืออีริโทรไมซินนะคะสเตรปโตไมซินแล้วก็เพนิซิลินนะคะ แล้วก็ทุก isolate เนี่ยไวต่อคลอแรมฟีนิคอลแอมพิซิลินแล้วก็เพนิซิลิน G นะคะ การทดสอบการหมักเบื้องต้นเนี่ยพบว่านะคะมี9 isolate ได้แก่นะคะ KS 1-18 KS 2-7 KS 5-4 KS 5-11 KS 5-21 KS 5-28 KS 5-34 KS 5-37 และ KS 5-38 ที่สร้างแก๊สได้นะคะส่วนการทดสอบการยับยั้งเชื้อก่อโรคพบว่ามีเพียง9 isolate ได้แก่ KS 5-4 KS 5-11 KS 5-21 KS 5-28 KS 5-29 KS 5-30 KS 5-34 KS 5-37 และ KS 5-38 นะคะที่สามารถยับยั้งเชื้อก่อโรคแกรมลบทั้ง2ชนิดคือ Escherichia coli หรือว่า E. coli นะคะแล้วก็ Enterobacter aerogenes ได้นะคะ การทดสอบการหมักเบื้องต้นเนี่ยพบว่า 9 isolate นะคะคือ KS 1-18 KS 2-7 KS 5-4 KS 5-11 KS 5-21 KS 5-28 KS 5-34 KS 5-37 และ KS 5-38 ที่สร้างแก๊สได้นะคะ ในส่วนของการยับยั้งเชื้อก่อโรคนะคะ พบว่าเพียง 9 isolate ได้แก่ KS 5-4 KS 5-11 KS 5-21 KS 5-28 KS 5-29 KS 5-30 KS 5-34 KS 5-37 และ KS 5-38 ที่ยับยั้งแบคทีเรียแกรมลบทั้ง 2 ชนิดนะคะ ก็คือ Escherichia coli และก็ Enterobacter aerogenes นะคะ ซึ่ง KS 5-29 และ KS 5-30 เป็น Homofermentative lactic acid bacteria นะคะ ลักษณะโคโลนีเป็น cocci shape ส่วน KS 5-37 เนี่ยให้การยับยั้งสูงสุดที่ 10.5 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ KS 5-4 เนี่ยให้การยับยั้งที่ 9.5 ถึง 9 มิลลิเมตรนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ไปทำ ส่งไป ทำ phylogenetic tree นะคะ แล้วก็พบว่า แล้วก็ส่ง sequence นะคะ แล้วก็สามารถบอกได้ว่า KS 5-4 เนี่ยก็คือ Lactobacillus acidophilus นะคะ เอาใหม่นะคะ KS 5-4 เนี่ยเป็น Lactobacillus acidophilus นะคะ ส่วน KS 5-34 ก็คือ Lactobacillus pentosus นะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ KS 5-4 คือ Lactobacillus acidophilus นะคะ แล้วก็ KS 5-37 คือ Lactobacillus pentosus นะคะ ซึ่งเป็น ยืนยันได้ว่าเป็นแบคทีเรียแลคติกนะคะ ส่วน KS 5-29 กับ KS 5-30 เนี่ยเป็น Enterococcus faecalis นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุกฤตา ปุญญโอภัสขอจบการ present นะคะ เรื่อง ที่นำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำงานวิจัยต่อยอดไปอีกนะคะ ในการผลิต กุ้งจ่อมที่เป็นมีคุณสมบัติโปรไบโอติกนะคะ เพื่อเพิ่มคุณค่าของกุ้งจ่อม แล้วก็ทำให้ กุ้งจ่อมมีราคาสูงขึ้น แล้วก็ทำให้ ชุมชนวิสาหกิจชุมชนเนี่ยสามารถเพิ่มรายได้มากขึ้นในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยหัวค่ะ